สวัสดีครับพบกับผมเดียเกมกันอีกเช่นเคยนะไปลุยกับเกม BloodStrike กันเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ตัวอะไรกันเลย พี่ฟิล์มจะเล่นตัวพึ่งเหรอ
อืม พี่จะเล่นไอ้หมอ
ไอหมอหมอ
ยกเว้นเรื่อง
เราแล้วเอ <laughs> ได้ยินปะเนี่ยเอ
มันบอกมันเป็นไงไม่รู้
หืม
มันบอกเป็นไงไหม
บักอันนี้เนาะ โอ้โหวงลงข้างล่างเลย ตายแล้วพิมพ์
เวอร์
อยู่ไอ้ตูนอยู่ไอ้ตูน ด้านหนึ่งด้านหนึ่ง
สามตี้แต่มันวิ่งมาคนเดียวนะ วัด ตามอะ
เฮ้ยหน้าพี่อยู่อยู่ใต้ตีนพี่ตัวนึง ได้ปะสวยสวยสวย
น้องอะไรทำอะไรน้อง ทอดกันเฉยน้อง
หมดตี้ตรงนี้หมดตี้ เจอมือที่สามครับเจอมือที่สาม เจอมือที่สาม
ที่สามล้มทุกคนอ่ะบอกให้
ก็เลือดมันเหลือตัวละติ่งเดียวอ่ะ
เออ <laughs> ล้มทุกคนอ่ะบอกให้
เศษกู ไหน โอ้ยไปไปไปปืนไปปืน
เดินเลย ขี่ควายเลย
เจอละอยู่ตรงกลางเลย ตัวแดงๆน่าจะเอมม่านะ
แดงๆเป็น
เดี๋ยวดึกๆก็เลย
ไอ
ช่วงเองว่างอ่ะพี่ก็เลยทักไปหามันรอบหนึ่งละ แต่มันไม่มา แต่มันไม่อ่านก็เลยเดินแต่มัน เฮ้ย เองก็เอาเกินบางทีอ่ะ ให้เวลาล่าบ้างดิ เฮ้ยแก๊งแก๊งบุกแก๊งล่าไอเอนี่บ่า
อืม เอ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
อ้าว
ใกล้อยู่น่าจะอยู่
อยู่นะผมอยู่
แล้วกูเล่นอะไรได้ไหมเนี่ย
นี่นี่มาอยู่บ้านนี้กัน
ตัวเดียว อยู่นี่ โอ้โห ช่วยด้วย ช่วยด้วย มาหาแล้ว
กูเติมดิ
เออเออตัวเดิม
ยิง
ตัวเดิม
เข้าอุโมงค์เหรอ
ใช่ใช่ใช่อยู่อุโมงค์ ตอนนี้อยู่ข้างล่าง
อืม
เออ
เราเป็นที่เดียว
เออ
เจ็ดร้อยใครวะ
ปืนพี่ปืนพี่น้อง ให้คาร่าพี่
เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะเจ็ดร้อยผม
คา อ๋อเหรอ คาร่าใครอะคาร่าพี่อยู่ไหนอะ เอา
ตูนไป บอยแบนด์เลือดก็เหลือติ่งหนึ่ง
ไหนอะ มาร์คม่วง มาร์คเขียว
มักเหลือง
มาร์คเขียวพี่
มาร์คชมพู
ไหนวะ เมื่อเห็นแดง เมื่อเห็นแดงแดงอยู่นี่เลย
ผมจะเป็น
ข้างบนเหรอ
เพื่อนที่ดี
กูเล่นหมอแต่กูไม่อยู่ใกล้เพื่อนคืออะไรวะ
อืม แอะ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 ชุบไม่ดีนะน้อง
ไปเล่น น้อง
คนยิ่งรอ รอซ้ำอยู่นะ <laughs> เฮ้ย ไอ ชื่อฟิล์มนะครับ ชื่อฟิล์มไม่ได้อยู่แคน UFO นะ
โอ้โห
มันเกรียนนะ ตัวเนี้ย
แล้วคน จะแคน
ไหน เจอละ ไอชา ชา เรียบร้อย มดตี
ไอ้เหี้ยแม่งหัน หันมา
<laughs>
ยิงตายก่อนเฉย
ดี ใครยิงรถ รถเลือดมันอะ โดนขานั่นอะ เมื่อกี้
ผมไง
เออ ยิงโดนขาตายเลยอะ
หันมา ตายเฉย
เฮ้ย ไกลจังอะ สามร้อยเมตรเลยเหรอ โอ้โหเต็มเลยวะ แต่ตรงนี้ก็เยอะนะมาร์คเหลืองนะ เฮ้ยบินมาแล้วบินมาแล้วตรงนี้ตรงนี้ ล่าสุดอยู่นี่ สะพานสะพานใต้สะพาน ดาวดาวอุ้ยเฮ้ย
สวยสวย มันต้องอย่างนี้ดิคอมโบ
ไม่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 ปกติพี่ต้องยิงรอ last shot ป่ะ อ่าแล้วไม่ซ้ำมันแล้วไม่ซ้ำมัน เอซ้ำ ตรงนี้ เออ มีอีกนะเอออยู่ข้างบน ก็แตกเอเอมา ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สองตัวสองตัว
ดาวสองดาวสอง
ลาดว่ะ
ให้พี่น้อยเองเอาของพี่ไปแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยใครยิงพี่วะ
โอ้
อุ้ยสับอุโมงค์ยิงพี่อุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์ ใช่ไหมวะ
ใช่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 
เดี๋ยวนะ พี่ไม่เห็นวะโอ้ยตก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  อ๋อเจอละเจอละอุโมงค์เจอละ
เจ็ดห้าเฮิร์ตโดนร้อยสี่สี่มา
ดาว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 เจ็ดสิบห้า อีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งนะอุโมงค์อ่ะ
ข้างบนเหรอ
ใช่ใช่อุโมงค์เลยอยู่อุโมงค์เลย
แข็ง
สะพานมี
โอ้มันไปละมันไปละมันไปละ
ฝั่งนู้นข้างนอก
เจ็ดเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์
เจ็ดห้าโดนร้อยสี่สี่มาเมื่อกี้ มาพี่
เจ็ดสิบห้าเจอ UFO จัดจัดหัวไปแล้วดอกนึงโอเค
โอ้สไนสไน
จากไหน
โอ้โหจากภูเขาเต็มเลยน้อง ภูเขาเต็มเลยภูเขาเต็มเลย จากเมืองอ่ะมาจากเมืองมาจากทางเมือง
เฮ้ยวงในยังวะ โอ้ยวงในเกินไอ้เหี้ยจะถึงวงอยู่แล้ว คุย
แรงแล้ว
กูชอบนักกูชอบนักเป็นมือที่สามชอบเลย
สวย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 
ไกล
ไม่โดนจริงๆโอ้พี่เดียไม่โดน
ฟิล์มฟิล์มเอาดิ สวยสวยสวย
เจ็ดห้าโดนร้อย
เฮ้ยตรงตรงน้ำแข็ง ดาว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 
ตัวหลายตัวนะ
ฟิล์มฟิล์มฟิล์มเข้าวงนะ
โอเค
เอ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 พึ่งพึ่งพึ่งหน่อย โอเค เฮ้ยจากในเมืองในเมืองในเมือง
เฮ้ยแม่งหลังเข้าเลย
นี่ก็แตก ดาวดาว อยู่ข้างบน หมดตี้หมดตี้ อันนี้หมดตี้นะตัวนี้
เรา
อืม ไปหยิบหมอพี่
เฮ้ยตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว อยู่ข้างหน้า
กูเล่นหมอทำไม
ขอมีดได้ปะมีดมีดได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยบักหามึง <laughs> โอ้ย
ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่มีใคร เล่นดีเลย
บทจะตึงอะนะเอ
แพ้น่ะนะ
<laughs> ไอเราก็ตึงซะด้วยสิ
แคน
เอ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 บทจะตึงก็ บทจะไม่ตึงก็ไม่ตึงเลยนะ
พักละ
โอ้โหไปแล้ว กูอย่างชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ